ตัวสักกระเมงจะไปทำปลาเค็ม ปลาเค็มหมดตู้ <laughs> ได้มาอีกหนึ่งนะครับ ไม้เดียวรู้เรื่อง <laughs> จะไปทำปลาเค็มไม่หมด <laughs> มาอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่รู้กล้องจับทันอ่ะ <laughs> ไม่รู้กล้องจับทันเหรอเจ๋ว ก็กราบสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะ เดี๋ยวกลับละ วันนี้เรามีภารกิจ มีเวลาแค่ครึ่งวันวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน บอกเลย ตึงตึง โอ้โห ดู งอบเป็นไง เป็นไง ตึงเลย กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวพอดี โอ้โห ไอ้เบนเดี๋ยวก็หาย <laughs> สิบตัวพอดี โอ้โห โอเค แล้วก็ยังไงก็ฝากผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็กดเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า